สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง O Oracle Tarot นะคะ วันนี้เป็น Pick a card สั้นๆนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเรื่องที่คุณจะได้รู้ เร็วเร็วนี้ภายใน 12 ชั่วโมง 12 วัน เรื่องที่คุณจะได้รู้เร็วๆนี้ค่ะ มีพลังงานกองไพ่4กองนะคะ เลือกที่คุณดึงดูดใจได้เลย ถ้าเลือกกันได้แล้วไปเจอกันในคำตอบแต่ละกองไพ่กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่1นะคะ หรือคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เรามาดูกันว่า สิ่งที่คุณจะได้รู้เร็วๆนี้คืออะไรนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รู้เร็วๆนี้คืออะไร ชาวกองนี้น่าจะเพิ่งเริ่มต้น ได้งานทำหรือลงมือทำงานอะไรบางอย่าง มองเห็นโอกาส มองเห็นแสงสว่าง หรือหาคำตอบหาทางออกได้ในบางเรื่องนะคะ อาจจะเป็นชาวมีนพฤษภมังกรกันค่ะ ขออภัย เพิ่งได้รับเงินจากความคิดไอเดียสร้างสรรค์ต่างๆนะคะ เรามาดูกันว่าเร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้รับรู้สิ่งใด อะไรที่คุณเคยคิดว่า มัน อะไรที่คุณกำลังเยียวยาจิตใจตัวเองอยู่แล้วมันเยียวยาจิตใจได้ยังไม่สำเร็จอะค่ะ หลังจากเนี้ยเร็วๆเนี้ยคุณจะรู้วิธีการเยียวยาตัวเองให้ปิดจบสมบูรณ์เพื่อ ทำให้คุณเติบโตเฉิดฉายได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ เป็นคนที่จะทำให้คุณเนี่ย รู้จักสมดุลทั้งความคิด การกระทำ การแสดงออกและการแก้ปัญหา สิ่งที่คุณจะได้รู้ก็คือ มันจะมี คือสิ่งที่คุณคิดอยู่อะค่ะ จะได้รับการเยียวยา จะได้รับการแก้ปัญหา มันจะจบลงในเรื่องของสิ่งที่คุณคิดกังวลสงสัยและไม่แน่ใจ นะคะ มันจะปิดตัดจบลงในวงจรในเรื่องของการที่ คุณจะได้รู้แล้วว่า ใครเนี่ยจริงใจกับคุณหรือไม่จริงใจกับคุณนะคะ แล้วคุณจะได้เรียนรู้วิธีการเยียวยาจิตใจตัวเอง จากความเจ็บปวด จากบาดแผลต่างๆ จากความเครียดกังวลคิดเยอะคิดมากนะคะ คุณจะได้รู้ความจริงจากสิ่งที่คุณ ประสบพบเจอมา แก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง หรือคุณจะไปขอพรให้ปิดตัดจบความเจ็บปวดต่างๆ แล้วก็ทำให้คุณไม่เจ็บเท่าเดิมแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วคุณจะได้รู้อะไรอีก คุณจะได้รู้ว่าความพยายามของคุณนะคะ มันมีคนมองอยู่นะ ทุกอย่างมีคนมองอยู่ อะไรที่เคยเจ็บปวดมา คุณจะได้รับการตอบแทนที่เหมาะสมและที่ดีที่สุด ถ้าในเรื่องของคุณพยายามในเรื่องของความรักมา แล้วคุณขอพรในเรื่องของความรัก ขอให้เจอคนที่ดี ขอให้เจอคนที่ดีเนี่ย โอมองว่าคุณจะได้เจอเขาแล้วนะคะ แล้วคุณก็จะได้รู้แล้วว่าสเปคของคุณจริงๆอ่ะเป็นยังไงนะคะ ส่วนคุณคิดว่าแบบคนนี้ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวคุณจะได้รู้แล้วว่าคนที่ใช่เป็นแบบไหน คุณจะได้รู้ด้วยตัวคุณเองอะค่ะ ถ้าคุณรอการติดต่อมาจาก ใครสักคนหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการงานคุณจะได้รับรู้ว่าคุณเนี่ย มีโอกาสทางด้านการงานมากกว่า1ที่นะคะ ที่เขาเนี่ยจะ เรียกคุณไปสอบสัมภาษณ์มันกำลังจะมานะคะ สิ่งที่คุณจะได้รู้เร็วๆนี้ก็คือประมาณนี้นะ ไหนดูซิ การติดต่อสื่อสาร การได้รับโอกาส คุณจะได้แล้วนะคะ ถ้าใครไปเริ่มต้นงานใหม่เนี่ย คุณจะเจอเจ้านายที่ใจดีใจเย็น เป็นหัวหน้างานที่นิ่มๆนุ่มนิ่มนะคะ ดูแลตัวเอง อย่าคิดว่าโชคไม่ดี อะไรที่เคยเจ็บปวดมา นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่สำหรับคุณแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีพิมพ์รับคำทำนาย 6666 ได้เลยนะคะ วันนี้โอลาไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่2 หรือคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เรามาดูกัน ชาวกองนี้เพิ่งไปดูดวงดูไพ่มาหรือเปล่า เรามาดูกันว่าเร็วๆนี้นะคะ คุณ จะได้รับรู้เรื่องอะไร คุณจะได้รู้อะไรนะ เร็วๆนี้นะคะ ชาวกองนี้อาจจะเป็นพลังงานได้ทั้งมีนกรกฎพิจิกนะคะ พฤษภมังกรกันเมษสิงห์ธนูเลยนะ ไปดูดวงเรื่องอะไรมาเนี่ย โอว่าน่าจะมีคำตอบแหละ เร็วๆนี้คุณจะได้รู้เรื่องอะไร จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน หน้าที่การงาน สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย จะ มีโอกาสได้เติบโตนะคะ ได้รับความชัดเจนนะคะ ได้รับการมอบหมาย ได้เซ็นสัญญาเอกสาร ได้เข้ารับตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ มีคนชัดเจนกับคุณ หรือคุณจะเลือกชัดเจนกับเขา เลือกที่จะไปต่อบนทางที่ถูกต้องในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าใครจะโสดจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินสามารถสร้างเงินได้สร้างรายได้ได้ สร้างต่อยอดการงานได้เป็นอย่างดีนะ โอ้ สิ่งที่คุณจะได้รับรู้คือเจ้านายลูกน้องจะชื่นชมคุณยอมรับ ในเรื่องของความสามารถของคุณค่ะ ชาวกองนี้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณรอคอยและหาคำตอบได้เป็นอย่างดี ว้าย อะไรที่เคยเจ็บปวดมานะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เคยเจ็บปวดเสียใจมาขอพรมาให้มีคนมาเยียวยาจิตใจนะคะ ไม่เจอความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักเรา 2-3 คนอีก หรือว่าเป็นพลังงานของคนเก่าๆเขายังไม่ตัดขาดจากคนเก่าอะไรแบบนี้นะคะ หลังจากนี้ไม่มีแล้ว หลังจากนี้เนี่ยคุณจะมองเห็นว่าเขาตัดทุกคนเพื่อคุณ ยินดีด้วยนะคะทุกคน มีคุณคนเดียว ถ้าคุณยังโสดคุณจะเจอคนเข้ามามอบความรัก หรือถ้าคุณยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย โอมีความรู้สึกว่าคุณจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ หลังจากนี้ไม่กี่สัปดาห์หลังจากนี้นะคะ ภายใน 1-2 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ คุณจะเจอคนที่คุณตามหานะ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ย a year from now จะมีความสุขไปต่อยาวๆเลย อะไรที่ไม่ใช่นะคะ มันคือไม่ใช่ทางของคุณอะนะคะ not the right time มานะ โอ้ยตายแล้ว การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเงินเพิ่ม ประสบความสำเร็จสมัครงานที่ไหนไว้จะได้งานที่เจ้านายดี อุปถัมภ์ค้ำชู อะไรที่เราคอยมานานในเรื่องของpassion ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการงาน การเงินมีโอกาสที่จะได้รับอย่างเท่าเทียมกับคุณแล้วนะคะ พิมพ์รับคำทำนาย 6565 ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ใครไปขอพรไว้สำเร็จดั่งใจปรารถนาทุกประการค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองไพ่กองที่ 3 หรือคนที่เลือกใบนี้นะคะ เรามาดูกันชาวกองนี้เนี่ย ดูเป็นพลังงานที่ เพิ่งเริ่มต้นมี passion ในการทำอะไรบางอย่าง มีมุมที่เป็น introvert มักจะหาคำตอบได้ด้วยตัวเองนะคะ อาจจะเป็นชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ เรามาดูกันว่าเร็วๆนี้คุณจะได้รับรู้อะไรนะคะ คุณจะได้รับรู้อะไรเร็วๆนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันนะคะ ชาวกองที่ 3 ถ้าคุณคิดเยอะคิดมากว่าคนที่คุณคุยอยู่ คนที่อายุแตกต่างกัน ศาสนาแตกต่างกัน เชื้อชาติแตกต่างกัน เขาจริงจังจริงใจกับคุณไหม เขาจริงจังกับคุณนะคะ แล้วเขาค่อนข้างแบบคิดเยอะคิดมากแต่ไม่ค่อยแสดงออกด้วยนะ ดูเป็นพลังงานที่ค่อนข้างมั่นคงจริงจังจริงใจหนักแน่นเลย ถ้าคุณคิดว่างานนี้ใช่ไหม งานนี้เนี่ยมันเป็นงานที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ คุณกำลังได้รับโอกาส ได้รับการเงิน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในตอนกลางคืนอดนอนเล็กน้อยเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้เพิ่มมากขึ้นจาก งานนี้นะคะ งานนี้บางคนอาจจะเป็นงานเสริมได้ทำงานที่ชอบได้ทำงานที่ใช่นะคะ ก็จะมีโอกาสต่อไปในอนาคตที่จะสามารถวางแผนในเรื่องของการเงินหรือต่อยอดได้เป็นเงินก้อนที่เป็นแบบหลักแบบเยอะๆมากๆได้เป็นอย่างดีนะ ใครที่แยกกันอยู่กับแฟนคนรักจะได้เจอกันแล้วนะคะ อะไรที่คุณจะได้รู้อีกเร็วๆนี้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะเสียของซื้อของด้วยเงินของคุณในการดูแลตัวเองนะคะ อะไรที่ ใครมีความลับกับคุณเนี่ย คุณจะได้รู้แล้วก็จะเดินออกมาได้ แล้วก็มีความสุขอยู่กับตัวตนคุณตัวคุณเองได้อย่างดีนะคะ ใครที่ แอบทำอะไรมาเช่น มีงานประจำอยู่แล้วแอบดูดวงดูไพ่คุณจะสามารถสร้างรายได้ได้ให้กับคุณอย่างดีเลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้ เดินทางกลับไปหาคนที่รัก ลูกหลานหรือความรักคนรักทางไกลคนใกล้น้ำด้วยก็ได้นะคะ จะไปอยู่กันแบบครอบครัวมีความสุขนะ บางคนเนี่ยเพิ่งได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะกำลังปรับตัวนิดนึงก็ใจเย็นๆทุกอย่างกำลังไปได้เป็นอย่างดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปเริ่มต้นงานใหม่หรือ มีความคิดถึงคนทางไกลความรักครอบครัวแฟนเนี่ยจะมีโอกาสได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะ คุณพร้อมหรือยังสิ่งต่างๆเหล่านี้ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะคุณจะได้มาอย่างง่ายดายโดยที่คุณไม่ต้องต่อสู้ดิ้นรนหรืออะไรเลยวันนี้โอลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนขอให้ทุกคนพิมพ์รับคำทำนาย1010การเงินปังมากรายได้ปังมากนะคะแต่ช่วงนี้เป็นการเริ่มต้นต่อขยายในอนาคตแอบรับงานอะไรอยู่ถ้าไม่ผิดกฎหมายคุณงานคุณเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 70-80% ได้เลยในเรื่องของการเงินนะคะขอให้ทุกคนโชคดีใครโสดมีโอกาสได้เดินทางแล้วมีโอกาสเจอคู่เจอความรักที่ดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองไพ่กองที่4นี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันนะชาวกองนี้เนี่ยอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะอาจจะเป็นคนที่สนใจ LGBT นะคะคนที่ช่างเลือกมีตัวเลือกนะคะหรือว่ากำลังพิจารณาเลือกหรือแอบส่องแอบมองใครบนโลกโซเชียลออนไลน์หรือมีความคิดในเรื่องของการที่จะทำอะไรบางอย่างหลายๆอย่างหลายๆแนวหรือกำลังคิดหาวิธีทางออกในหลายๆเส้นทางก็เป็นไปได้ เรามาดูกันนะคะว่าเร็วๆนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะได้รับรู้อะไรเร็วๆนี้นะ อะไรที่คุณลงทุนลงแรงไป มุมานะภาคเพียรพยายามมาด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะ พยายามรักษาความ ดีนะคะไว้ มันจะกลับมาตอบแทนคุณทำให้คุณได้เติบโตขึ้นในเรื่องของ การรู้จักพูด การรู้จักวางตัว การรู้จักแสดงออก การรู้จักในเรื่องของการกระทำ มันจะทำให้คุณโตขึ้นในเรื่องของการเป็นผู้นำ การเติบโตขึ้นในเรื่องของ การลงไปเล่นกับความรู้สึกนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ชาวกองนี้สิ่งที่คุณรอคอยอยู่เนี่ย มันจะได้เริ่มต้นขึ้นด้วยหัวใจที่มีความสุขนะคะ แล้วก็อะไรที่ ศึกษามา อดทนมา เขาเรียกว่า คุณจะได้เรียนรู้จนทำให้คุณเนี่ยมีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญมากกว่าคนอื่น นะ จะมีคนมาสารภาพรักด้วย นะคะ อะไรอีกที่คุณจะได้รู้ จริงๆคุณรู้ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะว่าสิ่งที่คุณทำถ้าคุณไม่ย่อท้อคุณจะประสบความสำเร็จ มันขึ้นแบบนั้นจริงๆ แล้วก็มีใครที่รอคอยการบรรจุ รอคอยการที่สมัครรับราชการ รอคอยเอกสารสัญญารอคอย การซื้อรถนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ คิดออกคิดได้ว่าคุณจะไปยังไงต่อในการที่จะใช้จ่ายในเรื่องของการซื้อรถ ในการที่ จะ เดินไปข้างหน้านะคะ ชาวกองนี้คุณจะได้รู้ว่าแบบสิ่งที่คุณทำมา มันจะมีทางออก มันจะมีหนทางให้คุณไปว่าคุณจะประสบความสำเร็จยังไง คุณสู้แล้วคุณจะชนะยังไงมันเหมือนกับ ชาวกองนี้ติด introvert มากหน่อยนะคะเนี่ย เป็นคนที่แบบเรียนรู้หาช่องทางการแก้ปัญหา หาทางออกได้ด้วยตัวคุณเอง ใครสอบแข่งขัน กับอะไรอยู่ มีเกณฑ์ว่าจะสอบผ่านสอบได้ ชาวกองนี้มีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์การที่จะได้รับการติดต่อจากคนทางไกลนะคะ พูดคุยกับคนทางไกลได้เช่นกัน สิ่งที่คุณจะรู้เนี่ยคือสิ่งที่คุณภาคเพียรพยายามมา จะสำเร็จนะคะ ภายใน 8 วัน 8 สัปดาห์นะ ใครอยากรู้อะไร คุณก็จะได้รู้ เช่นเขารักเราไหม เขาพยายามเพื่อเราแค่ไหน คุณจะเห็นทั้งการกระทำและการแสดงออกเลยค่ะ ทีนี้ก็แล้วแต่คุณเลยว่าคุณพร้อมหรือยังที่คุณจะมั่นใจในตัวเองที่คุณจะเดินไปต่อนะคะ ก็พิมพ์รับคำทำนาย 8888 ได้เลย วันนี้โอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ